ครับวันนี้ก็มาอีกแปลงครับ แปลงนี้เป็นทุเรียนสาวนะครับ เป็น ให้ดอกนะครับ ปีแรก โอ้น่าเป็นห่วงครับ แดดก็ร้อนจัด ดอกก็มา น้ำก็ให้ยากเหลือเกินนะครับ ให้น้อยกลัวดอกร่วง ให้เยอะก็กลัวต่อยอด นะครับ เดี๋ยวดอกก็จะร่วงอีกนะครับ ก็ ดูกันทุกวันนะครับ ดูดอกทุเรียนช่วงนี้ก็ดูกันทุกวัน เนื่องจากว่าต้อง คอยสังเกตทั้งใบนะครับ สังเกตทั้งดอก นะครับ ว่าให้น้ำ มากไปหรือไม่ น้อยไปหรือไม่นะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรครับ เฝ้าต้นเรียน เฝ้าคูณเรียนทุกวันทุกวัน <laughs> ครับอีกหนึ่งคลิปครับนำมาฝากนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับ ที่ปลูกทุเรียน ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ